เดี๋ยวอันนี้เรามาดูกันนะครับ พี่เจอโปรนะครับเมื่อกี้ในโหมด 4v4 นะครับ ในโหมดแรงด้วยนะครับวันนี้นะครับ ดูนะครับ
นี่นะครับ
โคตรเหี้ยเลย กำลังจะขึ้นไดมอนด์อยู่ เหลืออีกหนึ่งดาวนะครับ
โปรนะครับ
เจอโปรเฉย ดูดูดูนะครับ
ดูไว้นะครับ
น่าเกลียดเลยถ้าเจอขยะอย่างนี้นะครับ ดูนะ ดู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 
<coughs>
มันยิงแต่หัว <coughs> เมื่อกี้ตาที่หนึ่งกับตาที่สองพี่ เมื่อกี้พี่กระโดดไปมันยังโดนหัวเลยนะครับ ถ้าไม่ได้โปรก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องๆก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ พี่ไม่คิดว่า GM มันยังไม่ปรับนะครับดูนะครับ
นี่นะครับ
ยิงหัวนะครับผม คิดว่า GM มันน่าจะปรับหมดแล้วนะครับน่าจะแบนหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเล่
ID พวกที่เล่นโปรนะครับ
นกลางแล้วมึงเล่นโปรอีก
ฝากแชร์คลิปนี้ให้ไปถึง GM ด้วยนะครับ
ขยะชิบหาย ดูนะครับที่กำลังจะขึ้นอยู่แล้วเชียว
โอ้ ลบเลย
อีกดาวหนึ่งนะ
ลบเลยหนึ่งดาว
เวนเอ้ยตัวไหนวะเล่นโปรเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาดูโปรไฟล์นะครับ
ไอ้บิลก็อตเนี่ย
บิวก็อตกับไอโจ๊กนะครับผม
เดี๋ยวพี่จะไปดูรหัสมันนะครับ
ไอสองตัวนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูโปรไฟล์ของเขากันนะครับ ดูเลยนะครับ
นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวมาตรงโปรไฟล์นะครับ
ยิงหัวทุกเม็ดเลย
กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
นี่นะครับยิงหัวอัตรายิงหัวนะครับดูนะครับ
อัตรายิงหัว 41% มันบ้าหรือเปล่า
ยิงหัวไป 1,000 กว่าตัวนะครับผม
ซึ่งมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ มันต้องเป็นโปรแน่นอนนะครับ มันเล่นโปรแน่ๆนะครับ
มันโปรแน่นอนนะครับอย่างนี้
ยิงหัวไปพันกว่าตัว
ยิงหัว 41% เลยนะครับ
อัตราชนะคือ 49 นะครับ ไอดีก็เติมไม่น่าเล่นโปรเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่จะไปดูอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้มันน่าจะ ID ไก่นะครับ
ฝาก GM แบนด้วยนะครับ
เดี๋ยว
ฝากน้องๆกดแชร์ด้วยคลิปนี้
ไหนว่าไอ้โจ๊กเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ
เดี๋ยวดูคนนี้นะครับ เนี่ย
มันโปรแน่นอนนะครับที่ว่า
ID ใหม่นะครับดูนะครับ 45% นะครับ
ชัดเจน อัตรายิงหัว 45 นะครับ
อัตรายิงหัวนะครับผม
ดูนะครับ ฝาก GM แบน ID นี้ด้วยนะครับ
น่าเกลียดมากเลยนะครับ ถ้าเจออย่างนี้โคตรเกลียดมากเลย
ฝาก GM แบนด้วยนะครับ ID นี้นะครับ
ดูนะครับ ID ไม่เติมนะครับ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ว่ามัน
ID เพิ่งเล่นนะครับ
จะ ไม่เล่นโปรนะครับ
ดูนะครับ
ไม่เล่นโปรชัวร์นะครับอย่างนี้
เล่นไป 94 ชนะไป 5 เดี๋ยวดูอันนี้คิวเดทของอันนี้นะครับ
ดูกันชัดๆนะครับ
เล่นไป 161 ครับ ยิงไป 200 กว่าตัวนะครับ ยิงหัวนะครับผม
พี่ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากน้องๆแชร์ด้วยนะครับผม
ฝาก GM แบนด้วยนะครับ